Three, two, one, let's go!
สวัสดีค่ะครูแนนนะคะ หรือคุณครูณัฐสุดา รุ่งบุตรศรีจากโรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนานะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงหยุด onsite นะคะ เราใช้การเรียนการสอนแบบออนไลน์และ on demand นะคะ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมแบบ on demand นะคะ โดยใช้ Google Site นะคะ และก็สื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ช่วยในการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียนนะคะ ไปรับชมกันเลยจ้า ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำนวัตกรรมในการเรียนการสอนแบบ on demand นะคะ โดยใช้ Google Site นะคะ ให้คุณครูนะคะ เข้าไปที่ Google Site ของคุณณัฐสุดานะคะ เมื่อเข้ามาถึงนะคะ จะเห็นว่าเป็นหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บนะคะจะมีคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นม.4 คณิตศาสตร์ม.1 และคณิตศาสตร์ม.4 นะคะ ที่ครูได้ทำการสอนนะ ให้นักเรียนคลิกไปนะคะที่ชั้นม.4 จะเป็นเรื่องเซตนะคะ ก็จะเขียนอธิบายว่าเรื่องเซตเราจะต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีคลิปทั้งหมดกี่คลิป มีงานทั้งหมดกี่งานนะคะ ที่จะต้องเรียนนะคะ ต่อไปเรื่องที่2จะเป็นเรื่องตรรกศาสตร์ แต่ว่าตอนนี้มีแค่คลิปเดียวนะคะ เพิ่งสอนไปแค่คลิปเดียวค่ะ รหัสอีกรหัสหนึ่งนะคะ 31103 นะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องเซตเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งหมดกี่คลิปกี่งานนะคะ แล้วก็เรื่องตรรกศาสตร์เหมือนกัน ส่วนชั้นม.1 นะคะ สำหรับชั้นม.1 นะคะ จะเป็นเรื่องจำนวนเต็มนะคะ ในเรื่องนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะคะ บวกลบคูณหารจำนวนเต็ม มีคลิปทั้งหมด 9 คลิป มีงานทั้งหมด 5 งานนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ สำหรับม.1 นะคะ ครูก็เลยได้สร้างเกมจาก Word Wall นะคะ เป็นเกม
ลงมาทำไมเราโอ้ย
อันนี้คือตัวอย่างนะคะในการ
นะจะตายนะจ๊ะ หัวใจเหลือแค่หนึ่งดวงนักเรียนห้ามตายเด็ดขาดนะคะ
ทำงาน ของเกมนะคะ สำหรับการส่งงานนะคะ ส่งงานม.1 นะคะ สามารถคลิกไปค่ะ แล้วก็เลือกนะคะว่าเราจะส่งงานแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่นะคะ งานมีทั้งหมด 5 งานนะคะ แล้วก็สอบนะคะ มีสอบกลางภาคแล้วก็สอบปลายภาคสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่สอบกลางภาคนะคะ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปสอบกลางภาคได้เลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็น Google Form มาแบบนี้ให้นะคะ นี่นักเรียนก็สามารถสอบแล้วก็สอบเสร็จแล้วก็สามารถเห็นคะแนนได้เลยนะคะ สำหรับ Google Site นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเรียนแบบใช้โซเชียลมีเดียติดตามนักเรียนกันนะคะ
สื่อโซเชียลมีเดียที่เราใช้นะคะก็คือแอป Facebook นั่นเองนะคะ เราตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็ดึงนักเรียนชั้นม.4 เข้ากลุ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแจกงานนะคะตามชั่วโมงเรียนนะคะ อธิบายงานนะคะและคลิปวิดีโอการสอนนะคะ จากนั้นเราจะติดตามนักเรียนจาก Google Form และแชทใน Facebook ส่วนตัวของนักเรียนนะคะ YouTube ที่คุณครูสร้างขึ้น นักเรียนสามารถมาเรียนช่วงไหนเวลาไหนก็ได้ตามความสะดวกของนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนชั้นม.4 จะเรียนเรื่อง Subset ก่อนนะคะ คือเราก็เข้าไปดูในวิดีโอ นักเรียนจะรู้แล้วว่าตัวเองจะต้องเรียนเรื่อง Subset คือคลิปแรกนะคะ Subset และ Power Set ม.4 นั่นเอง ต่อด้วย Intersection ม.4 และตามด้วย Union ของม.4 นะคะ Complement นะคะต่อไปนะคะเราจะเห็นคลิปม.1 แทรกเข้ามา แสดงว่าช่วงนั้นก็คือครูมีสอนม.1 ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นผลต่างนะคะ ผลต่างเสร็จแล้วจะเป็นการดำเนินการของเซตตั้งแต่ 2 การดำเนินการขึ้นไปจำนวนสมาชิกของเซตแล้วก็จบต่อไปก็เป็นบทต่อไปเรื่องตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะคะ
สำหรับเครื่องมือในการสร้างนวัตกรรม Google Sites นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องมี Google Drive ในการเก็บรวบรวมข้อมูลของเรานะคะ ทั้ง Google Sites หรือ Google Form นะคะ จะเก็บใน Google Drive ต่อมาจะเป็น Google Form ที่สร้างแบบฝึกหัดหรือข้อสอบ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนจะรู้ผลทันที แอปต่อมาคือ Canvas ใช้ในการตกแต่ง Google Sites ของเรานะคะ แอบกระซิบว่า Canvas เขาให้โปรพิเศษสำหรับคุณครูด้วยนะคะ ลองไปโหลดกันนะคะ ต่อมาจะเป็น YouTube ที่สามารถแทรกเนื้อหาเข้าไปใน Google Sites ได้ และสิ่งที่จะทำให้นักเรียนตื่นเต้นก็คือเกมนั่นเอง Word Wall สามารถสร้างเกมได้มากมายตามที่คุณครูต้องการลองไปใช้กันนะคะ และสุดท้ายเลยขาดไม่ได้ก็คือ Facebook เอาไว้ติดต่อนักเรียนของเรานั่นเองค่ะ สำหรับสื่อวิดีโอผ่านทางช่อง YouTube ครูสามารถบันทึกวิดีโอผ่าน Google Meet ในเวลาที่คุณครูสอนออนไลน์ ในการสอนออนไลน์คุณครูสามารถใช้โปรแกรม 5K Player ได้ในการสะท้อนหน้าจอจาก iPad เข้าสู่คอมพิวเตอร์ และแอปที่ใช้เขียนก็คือแอป Good Note นั่นเอง เมื่อได้วิดีโอที่เราต้องการแล้ว คุณครูก็นำมาตัดต่อผ่านทางแอป KineMaster หรือแอป CapCut ได้เลยนะคะ
ขอขอบคุณ สำหรับเครื่องมือในการสร้างนวัตกรรมครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ